สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาทำตือฮวนจุกบี้ต่อนะครับต้องติดตามนะครับว่าวันนี้ผมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าครับนอกจากนั้นในช่วงเข้าครัวผมก็มีเมนูที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยอย่างหมูทอดทงคัตสึแล้วก็ข้าวคลุกกะปิมาฝากด้วยข้าวคลุกกะปิของผมพิเศษมากๆเลยจะเป็นอย่างไรทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ เมื่อวานได้ลองปั้นข้าวเหนียวไปแล้วนะครับเขาบอกว่าร้อนและก็เมื่อยมากๆเลยครับวันนี้เราจะมาติดตามตอนต่อไปของตือฮวนจุกบี้ขั้นตอนต่อไปนี้ยากเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการที่เราต้องใส่ถั่วลิสงเข้าไปในไส้ที่ว่ายากเนี่ยเพราะว่าถั่วเขาต้องเรียงเม็ดอย่างเป็นระเบียบด้วยครับอ๋อเอานิ้วโป้งนิ้วชี้กลาง
เราอย่าวาง
เข้าเข้าไป
โอ้ไม่ยากแต่ผมเห็นคุณลุงยัดสองชั้น
ต้องสองชั้นถ้าใส่ถั่ว
ครับ ก็พอเราเราเสร็จด้านเดียวแล้วเราเหลือปลายไว้โอ้เหลือปลายไว้ประมาณสี่ห้านิ้วเหมือนกัน
อันนี้เราชั้นหนึ่ง
แล้วก็ยัดต่อเลย
ไว้ไว้ใส่ถั่ว
ผมจะรู้ได้ไงผมตัดด้านไหนดีครับคุณลุงครับ
ยัดเข้าไปก่อน
หมายถึงว่าเอามาทั้งเส้นเลยเหรอ
เออหาไปเส้นหนึ่งเลย
ใส่น้ำก่อน
เออ
ใส่น้ำ
มันถึงยัดง่าย
ยัดเลย
ใส่น้ำคืออะไรครับไม่เข้าใจ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ตอนใส่ข้าวนะ
อ๋อหมายถึงจุ่มน้ำ อ๋อจุ่มยกจุ่มยกเข้าใจแล้ว
เข้าข้างในเข้าข้างใน
ก็คือว่าให้น้ำมันไหล
เข้าข้างใน
ขอโทษนะ
เอา
น้ำน้ำอยู่ในนี้เยอะมาก
ขอโทษนะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเป็นเหมือนว่าเปิดทางใช่ไหมครับ
นะทำงี้นะ
ใส่น้ำถ้าใส่น้ำมันก็
อาจารย์ทนไม่ได้อาจารย์ต้องพุ่งมาถึงตรงนี้
มานี่ นี่นะ
ฮะ อ๋อตามทางน้ำเลย
ยัดไปเลย
โอเคครับก็ก่อนอื่นเราก็พับหัวลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้าตัวนี้ไม่ต้องพับตัวนี้ไม่ต้องพับ
มาครับ ด้านบนไม่ต้องพับด้านบนเราปล่อยไว้ยาวๆ
อ่าอ่า
เราพับตรงนี้ไว้อันนี้ไส้ข้างนอกให้ใหญ่กว่าไส้ในนิดนึง
อ่า จ้า จ้าจ้า
ถ้าเผื่อยากเนี่ยเราใช้น้ำนิดนึงนะครับแต่ไม่ยากแล้วครับใหญ่ขนาดนี้ใส่ลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่าอ่า อืม
ลงแล้วครับ บีบบีบเขานิดนึงก็ได้นะฮะเขาก็ลงได้นี่ลงแล้วครับโอเคครับอันนี้ยังแลบอยู่โอเคแล้วผลก็ตัด
ตัดแค่นี้
ตัดให้เขาเลยมาหน่อยใช่ไหมครับ
อืม
ด้านนอกนี่สั้นกว่าด้านในได้
ใช่
แล้วก็ดัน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 ดึงตรงนี้ออกมาพอดึงตรงนี้ออกมาก็รวบกลับพอรวบกลับนะครับเราจับไว้แน่นๆใช่ไหมครับแล้วก็ลูดลงมาอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยเรา
อ้าวพอ แล้วก็ลูดลงไป
ก็ใส่นี้แล้วก็
เขาเขาก็จะต้องไปใส่ถั่วใช่ไหมครับอืม
ใส่ถั่วครับ
พอใส่ลงไปแล้วมันมันยังไงมันยังไงครับป้า
นี่นะคะ
เดี๋ยวคุณป้าทำให้บนดูใหม่ดีกว่า งง โอ้ยแล้วคุณป้าจับถั่วเป็นเม็ดวิคนจะทำได้เหรอเนี่ย
ได้
จริงมาก แล้วผมเลื่อนถั่วเข้าไปยังไงครับ
ไปสิ ให้นิ้วก้อยกับนิ้วนางนี่ดันตัวถั่วขึ้นแล้วก็กดหัวกดหัวข้าวเหนียวลงไปตัวนี้ขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ไล่ขึ้นมา
โอเค อ๋อไม่ยาก
อ่าเนี่ย
เลื่อนได้แล้วจริงๆด้วยดีใจจังเลย ผลว่าคนทำอาหารเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราเอง
ใช่
เพราะคนทานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญความสะอาดต้องมาก่อน
ต้องมาก่อน
อันนี้ผมว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คุณลุงคุณป้าเนี่ย เหมาะมากที่จะทำอาชีพนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่แบบว่าไม่ใส่ใจจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทานเครื่องในอ่ะไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทำไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย
คือเราต้องคิดถึงคนที่เขาทานด้วยว่าเขาทานของเราเข้าไปแล้ว
อ่า
ของเราเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมมีแร่ธาตุมีวิตามินเยอะแยะเพราะฉะ
ถ้าเราทำคิดว่าทำให้เขาทานเหมือนเราทำทานเองอ่ะอยู่ได้ค่ะอยู่ได้
อืม เราต้องคิดอย่างนั้น
อ่า
นะครับ
ทำไงก็ได้ให้เขากินแต่เรากินไม่ได้อย่างนั้นน่ะไม่ต้องไปทำทำไปค่ะแม่ไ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 ม่ผลสำเร็จ
ไม่ต้องไปทำ อื ม อ่าเดี๋ยวจะไปนึ่งแล้วหลังจากขั้นตอนการนึ่งนี่เรามีอะไรอีกเยอะไหมครับ
ใส่ได้อีกสองมีค่ะมี
โอ้ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจบกันก่อนแค่นี้อยากจะรู้ว่านึ่งออกมาแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวต้องติดตามชมพรุ่งนี้ครับ นาทีอร่อย เมนูหนึ่งนาทีวันนี้นะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทุกคนคุ้นเคยและทำง่ายครับทงคัตสึหรือหมูทอดแบบญี่ปุ่นนั่นเองครับก่อนอื่นตั้งน้ำมันให้ได้หนึ่งร้อยหกสิบองศาพลใช้น้ำมันรำข้าวเพราะน้ำมันรำข้าวมีสารไฟโตสเตอรอลอยู่สูงซึ่งไปช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลทำให้พลกินอาหารทอดได้อย่างสบายใจที่สำคัญน้ำมันรำข้าวยังช่วยให้อาหารกรอบฟูไม่อมน้ำมันน่ารับประทานมากๆครับบ้างเอ็นหมูรอบๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเนื้อหมูโดนความร้อนเอ็นจะหดตัวการบั้งจะไม่ทำให้ชิ้นหมูงอครับจากนั้นก็ชุบแป้งสาลีชุบไข่และเกล็ดขนมปังพลใช้เกล็ดขนมปังที่กรอบนานไม่ใส่สารฟอกขาวและไม่อมน้ำมันด้วยครับสังเกตนะครับพลใช้มือที่คลุกแป้งกับเกล็ดขนมปังคนละมือกับชุบไข่เพื่อไม่ให้มือเลอะเทอะทั้งสองข้างครับ จากนั้นก็ลงทอดในน้ำมันกลับด้านให้สีทองสวยทั้งสองด้านแบบนี้ครับเมื่อสุกดีแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเสิร์ฟกับกะหล่ำปีซอยมะเขือเทศมัสตาร์ดญี่ปุ่นราดด้วยซอสทงคัตสึ เสร็จแล้วครับ เอาละครับมาทำอาหารไทยที่เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยแล้วคนญี่ปุ่นด้วยดีกว่านะครับข้าวคลุกกะปิครับข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวนี้เนี่ยฮะมีหลายแบบมากบางคนเขาทรงเครื่องมีถึงใส่กุนเชียงใส่อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้เรามาทำแบบ simple ง่ายๆกันก่อนแล้วกันนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับจะมีอะไรก็ขาดหมูรวนไม่ได้เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำหมูรวนกันก่อนนะครับผมใช้น้ำมันทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ส่วนเนื้อหมูนี่นะครับเราใช้เป็นเนื้อหมูที่ติดมันหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้นะครับแล้วก็เคล้ากับซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับผมใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาครับแล้วก็น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนชาครับเคล้าให้เขาเข้ากันดีครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับก็ใส่ลงไปผัดเลยครับท่านผู้ชม พอเนื้อหมูของพลเริ่มสุกนะครับพลก็จะเติมซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนชาครับน้ำตาลเพิ่มอีกหนึ่งช้อนชาเช่นกันครับอันนี้นะครับเป็นน้ำตาลปี๊บใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับน้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลวนเขาให้เข้ากันดีครับคอยดูนะครับเราต้องให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายดีด้วยเช่นกันครับพลใส่น้ำลงไปนะครับเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยครับคนให้เขาเข้ากันครับระหว่างนี้นะครับก็จะลวนไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำระเหยไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับในระหว่างนี้พลทำไข่เส้นดีกว่าครับไข่เส้นนะครับเราใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะครับผมลดไฟเหลือเบาๆเลยนะครับเราใส่น้ำมันลงไปก่อนนิดนึงครับแต่หลังจากนั้นนะครับผมจะเช็ดน้ำมันออกครับตอกไข่นะครับ หนึ่งฟองนะฮะอยากจะปรุงรสก็จะใส่เกลืออะไรเล็กน้อยได้นะครับ ไข่เส้นของเราเราอย่าใช้ความร้อนสูงนะครับไม่งั้นมันจะสีค่อนข้างดำนะฮะ โอเค ลงเลยนะครับยกกระทะหนีๆบ้างก็ได้ถ้าผมกลัวสีเขาเข้มเกินไปนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ คนก็จะยกออกมาเลยครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรฮะเราค่อยๆพลิกเขานะครับลักษณะนี้ครับช้อนขึ้นมา เบาๆกับเขานะครับพลิกด้านไปเลยครับ แล้วก็ให้อีกด้านหนึ่งสุกดีครับระหว่างที่คอยนะครับเดี๋ยวผมเตรียมกระดาษไว้เลยครับท่านผู้ชม อย่าให้เขากรอบเกินไปนะครับไม่งั้นเขาจะโค้งงอไม่ได้ปิดไฟครับแล้วผมก็คว่ำไข่ของผมลงบนนี้ฮะ เราจะไม่ให้แบบว่าทิ้งไว้ให้เขาโดนอากาศนะครับถ้าทิ้งโดนอากาศเขาก็จะแห้งไม่นิ่มใช่ไหมครับในระหว่างตรงนี้ครับไอ้น้ำเยอะๆผมปิดลงไปเลยครับเพื่อให้เขาชื้นๆนะครับไข่เส้นของเราจะได้นุ่มๆด้วยนะครับแล้วก็ โยนเขาไว้แถวนี้ครับพักเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซอยทีหลังนะครับมาทำซอสกะปิกันก่อนดีกว่านะครับน้ำมันเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับคุณผู้ชมครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็ค่อยๆเคล้ากับน้ำมันให้หอมนะฮะ และแน่นอนนะครับว่าในข้าวคลุกกะปิก็ต้องมีกะปิแน่นอนนะครับอันนี้เป็นกะปินะครับเข้ามาข้นๆนิดนึงเราอาจจะใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะลงไปแล้วเขาจะแตกตัวได้ง่ายนะครับ อ่าเราพักไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมผัดกระเทียมต่อนะครับ ระวังอย่าให้กระเทียมของเราไหม้นะครับใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับพอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปได้เลย ใส่น้ำได้เล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะครับและก็น้ำมะนาวครับสองช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เคี่ยวเขาเล็กน้อยนะครับพอเขาข้นขึ้นแล้วนะครับสุดท้ายเลยใส่กุ้งแห้งที่เราป่นไว้ดีแล้วลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับปิดไฟได้แล้วอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำซอสกะปิที่เราเอาไว้ผัดกับข้าวคลุกกะปินั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันทีละที่เลยนะครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่น้ำซอสกะปิลงไปนะครับ พอเขาเดือดดีนะครับเราก็ใส่ข้าวตามจำนวนที่เราต้องการลงไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ผัดให้เข้ากันดี ผมจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยนะครับเราผัดให้ตัวซอสกะปิเคลือบข้าวดีๆก่อนนะครับเอาละครับความสำคัญของข้าวผัดนะครับเราต้องผัดให้เขาแห้งจริงๆครับข้าวผัดของพลหอมแล้วครับเรามาดูกันนะครับเมื่อกี้ไข่เส้นที่พลพักไว้ก็ยังนุ่มอยู่เลยนะครับนี่ครับ ง่ายๆนะครับอันนี้เราก็ม้วนๆเขานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ซอยครับที่เหลือเราก็เตรียมจัดข้าวของเราลงจานได้เลยอันนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับก็สำหรับคนที่ต้องทานเก่งๆนิดนึงฮะผมจะโรยไข่ให้ทั่วๆก่อนครับ ใส่หมูรวนนะครับที่เราทำไว้ครับ ที่เหลือนะครับก็เป็นเครื่องต่างๆแล้วครับ หอมแดงซอยนะครับซอยบางๆครับ มะม่วงครับ แตงกวา กุ้งแห้งทอดนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็เสิร์ฟกับมะนาวด้วยสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูซอยเล็กน้อยนะครับและนี่ก็คือข้าวคลุกกะปินะครับเมนูที่ผมเอามาฝากในวันนี้ สำหรับเมนูย้อนหลังคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ